ทุกคนครับการท่องเที่ยวนั้นเป็นเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจมายาวนาน แต่ที่ผ่านมาประโยชน์จากการท่องเที่ยวนั้น มักจะกระจุกอยู่แค่ไม่กี่คน ไม่กี่กลุ่ม มากกว่ากระจายไปถึงคนไทยทุกคนอย่างทั่วถึง ดังนั้นครับพรรคประชาชนเราจะส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยเน้นการกระจายครับ ข้อที่หนึ่งครับเราจะกระจายการท่องเที่ยวไปทั่วไทย ปัจจุบันครับ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของรายได้การท่องเที่ยวนั้นกระจุกอยู่แค่ ห้า จังหวัดหลัก ดังนั้นครับพรรคประชาชนเราจะอัดฉีดงบประมาณ สองร้อย ล้านบาท ต่อ หนึ่ง เมืองรองสำหรับอย่างน้อย ยี่สิบห้า จังหวัดภายใน สี่ ปี เพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ ร่วมกับท้องถิ่นและภาคเอกชน เราจะออกโครงการครับเพื่อกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวในเมืองรอง โดยการเปลี่ยนบัญชีจังหวัดเมืองรองทุกๆ สี่ เดือน และสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวในเมืองรองสูงสุด หนึ่งพัน บาทต่อทริป สอง ครับเราจะกระจายการท่องเที่ยวไปตลอดปี ปัจจุบันรายได้จากการท่องเที่ยวของเรานั้นมักจะกระจุกอยู่แค่เฉพาะฤดูการท่องเที่ยวหรือว่า High Season ดังนั้นครับพรรคประชาชนเราจะส่งเสริมเทศกาลประจำจังหวัดตลอดปี เพื่อเป็นแม่เหล็กในการดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ในแต่ละเดือน และเราก็จะสนับสนุนทุนหรือว่าเครื่องมือครับให้คนในท้องถิ่นและก็อินฟลูเอนเซอร์นั้นสามารถทำคอนเทนต์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดปีได้ สาม ครับเราจะกระจายการท่องเที่ยวไปสู่กลุ่มใหม่ ปัจจุบันนั้นนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในไทยนั้น หลายคนมาเพราะว่าจุดแข็งเดิมของเรา โดยค่าใช้จ่ายต่อหัวอาจจะไม่ได้สูงมากนัก ดังนั้นครับพรรคประชาชนเราต้องการส่งเสริมและก็เจาะไปที่กลุ่มนักท่องเที่ยวที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายต่อหัวต่อวันนั้นในระดับที่สูงกว่าค่าเฉลี่ย เช่น เราจะส่งเสริมการจัดงานวิ่งหรือการแข่งขัน เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวสายกีฬา และเราก็จะสนับสนุนผู้ประกอบการทางการแพทย์ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ สี่ เราจะกระจายรายได้จากการท่องเที่ยวให้ไปสู่ผู้ประกอบการไทยอย่างทั่วถึง ปัจจุบันเราเห็นว่ารายได้จากการท่องเที่ยวนั้น หลายครั้งไม่ได้ไหลไปสู่ผู้ประกอบการรายย่อยในพื้นที่ ดังนั้นครับพรรคประชาชนเราจะเอาจริงกับการกวาดล้าง ทุนเทาและนอมินีในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทั้งระบบ เพื่อปกป้องผู้ประกอบการไทย และเราก็จะปรับปรุงกฎหมายโรงแรมครับ เพื่อทำให้ที่พักขนาดเล็กขนาดย่อยนั้น สามารถเข้าสู่ระบบได้อย่างสะดวกมากขึ้น ห้า เราจะกระจายข้อมูลให้ถึงมือนักท่องเที่ยว เราจะส่งเสริมการสร้างแพลตฟอร์ม การท่องเที่ยวแห่งชาติครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวนั้นสามารถค้นพบแหล่งท่องเที่ยว เทศกาลกิจกรรมใหม่ๆ เพื่อเดินทางไปเที่ยว เราจะอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับการเข้าถึงข้อมูลการวางแผนการเดินทาง และข้อมูลระบบขนส่งสาธารณะ รวมไปถึงการอำนวยความสะดวกเรื่องของการชำระเงินแบบดิจิตอลแล้วก็การแจ้งเตือนภัยพิบัติด้วยเช่นกัน มีส้มมีการท่องเที่ยวทั่วไทยทั้งปี มีส้มมีการท่องเที่ยวที่คนไทยทุกคนได้ประโยชน์ครับ